ไม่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 หนูไม่เกี่ยว
อ่ะ
เอาเรื่องค่ายเอาเรื่องอะไรนะ
เอาเรื่องบ้านก่อน
การลงทุน
เรื่องอะไร
สามีเอาเงินมาลงทุนนี้เราต้องดูบัญชีให้สามีไหมว่าต้องยังไงเท่าไหร่
ไม่เขาเขาจบเศรษฐศาสตร์อะเขาแบบ เขาเขาโดยตรงอะไรอย่างเงี้ยเราเรื่องบัญชีไม่ค่อยไม่ค่อยแบบเก่งเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาค่อนข้างที่จะแบบเป๊ะกว่าเราอะไรกว่าเราก็เขาสามารถจัดการได้
หรือเราเป็นฝ่ายแบบว่าคุมงบนะคะว่าอนุมัติแค่นี้พอ
คือที่จริงอะกี้ก็จะรู้ว่าอันเนี้ยราคามันต้องแบบประมาณไหนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็จะแบบ ก็จะคอยดูให้ว่าโอเคอันเนี้ยมันสมเหตุสมผลไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
เป็นคนเคาะเป็นคนเคาะ
ใช่แต่เราก็ไม่อยากจะแบบคุมงบแบบมากจนเกินไปเพราะเราเข้าใจว่าเออบางทีบางอย่างมันก็ต้องใช้ตังค์อะเนาะเออมันก็ต้องลงทุนใช่มันจะแบบว่า
ต้องลงทุน
อืม
อันนี้ถือเป็นธุรกิจครอบครัวได้ไหมคะพี่
คือที่จริงเป็นเป็นของเขาเลยค่ะใช่ก็คือเป็นค่ายเพลงของเขาแต่ว่าอะไรที่เราช่วยได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เราก็ ก็ช่วยเต็มที่ใช่อย่างแบบชวนเพื่อนชวนอะไรอย่างเงี้ย
ช่วยคัดศิลปินอะไรอย่างเงี้ยไหม
ไม่ไม่ไม่กี้ไม่ได้มีแบบว่าความสามารถทางด้านนั้นขนาดนั้นแต่อย่างแบบจัดงานอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยจัดงานอีเวนต์ว่าอะต้องมีอะไรบ้างมันต้องมี
อืม
backdrop นะต้องมีแบบนู่นนี่นั่นเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ย
ถือว่าตำแหน่งเมียเมียในห้างเหมือนกัน
สวัสดิการ
เมียไหนฮะ
เป็นเมียในห้าง
เออนั่นน่ะสิ
เป็นเมียในห้างหรือเป็นสวัสดิการ
เป็นสวัสดิการ
อ่า
ก็แบบก็เลยจะดูพวกอย่างเงี้ยต้องมีกับข้าวนะต้องมีของแจกนะต้องมีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า เอาดู detail เล็กๆต่างๆให้เขา
อ๋อใช่ใช
เป็นหลังบ้านที่ดี
่ ใช่มาเป็นฝ่าย entertain คนมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออตอนวันที่เขาบอกว่าเขาอยากจะเปิดค่ายของตัวเองตอนนั้นเขาปรึกษาเราก่อนไหมคะกี้
คือที่จริงอ่ะเขาก็พูดนานแล้วเพราะว่าคือด้วยความที่ hip hop community อะค่ะมันก็จะเหมือนแบบพี่น้องเอยอะไรเอยถามกัน featuring กันไปกันมามานู่นมานี่มานั่นอะไรอย่างเงี้ยเขาเลยรู้สึกว่าเขาอะอยากจะสร้าง community ก็คือเหมือนแบบเพื่อนฝูงอยู่ในกลุ่มเดียวกันเวลามีอะไรมันก็จะคือสามารถช่วยเหลือกันได้เขาอะตอนแรกอะไม่อยากเรียกว่าเป็นค่ายด้วยซ้ำเพราะว่าเขาไม่ได้ ไม่ได้แบบไม่ได้จะมาเอาผลประโยชน์จากจากการแบบเอาเด็กมาทำหรืออะไรเงี้ยมันเหมือนเป็นการแบบว่าเอาเพื่อนมาทำงานด้วยกันเอารุ่นน้องมาทำงานด้วยกันแล้วอยากให้แบบเป็นแบบหลากหลายสไตล์ไม่อยากให้แบบว่าเป็นฮิปฮอปอย่างเดียวเพราะว่ามันสามารถที่จะแบบ cross กันไป cross กันมาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยบอกว่าแต่มัน <tsk> มันพูดยากถ้ามันแบบมันต้องพูดว่าเป็นค่ายแหละไม่งั้นมันไม่เข้าใจอ่ะมัน
ไม่งั้นคนงงเนาะ
ไม่งั้นคนงงใช่เราก็เลยบอกว่าถ้างั้นน่ะก็เปิดตัวเป็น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 ค่ายไปเลยเป็นค่ายเพลงไปเลยรับทำอะไรบ้างก็บอกเขาไปให้เขารู้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าแบบทำเงียบๆอยู่มันก็ไม่มีคนรู้
เอออันนี้ถือเป็นโปรเจกต์ใหญ่ที่สุดของเขาแล้วไหม
ถ้าสำหรับเป็นโปรเจกต์เพลงก็ถือว่าใหญ่ที่สุดที่ทำค่ะ
พี่ปอเขามีความเครียดไหมคะระหว่างเตรียมงานเตรียมตัวต่างๆก่อนจะเปิดตัวเนี่ย
มันอาจจะไม่ได้เรียกว่าเครียดแต่ว่าเหมือน detail มันเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก่อนก่อนที่จะทำอ่ะไม่ได้คิดว่า detail มันจะเยอะขนาดนี้แต่พอแบบงานถึงก็เฮ้ยอันนั้นยังไม่ได้มีเอ้ยแล้วอันนู้นใครดูอันนี้ใครดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วพนักงานเราก็ไม่ได้ไม่ได้แบบมีเยอะขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องแบบช่วยเหลือกันมาอะไรอะไรที่ไม่รู้ก็อาจจะแบบต้องแบบโทรถามเพื่อนว่าคนที่เขาเคยจัดอีเวนต์อะไรเงี้ยเราก็ถามเขาว่ามันต้องยังไงต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า เออ
แต่วันเลนไทน์เขาดราม่าก็แหวนสะท้อนตานะที่แบบที่นิ้วอ่ะ
ใช่
ที่ได้วาเลนไทน์ใช่ไหม
อย่าสิเดี๋ยวเขาก็หมั่นไส้เอาว่า
ยังไงอันนี้คือของขวัญ
เนี่ย
ครบรอบเจ็ดปีเจ็ดกะรัต
วาเลนไทน์ครบครบรอบ
ครบรอบคือที่จริงอ่ะเราเราอยู่ด้วยกันมาแปดปีค่ะใช่ครบรอบแปดปี
อ่า อ่า
เขาก็แบบเอออยากจะให้
ของขวัญหน่อย
เราคือกี้อะไม่กี้อะไม่รู้เหมือนกันว่าเขาอยากให้คือคือเรามีแหวนแต่งงานอยู่แล้วที่ที่คุณพ่อซื้อคุณคุณพ่อพี่ป๊อกอะค่ะเขาให้มา
อืม
แล้วก็มีแหวนที่แบบเอาไว้ใส่แบบง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอีกอันนึงปกติอะกี้จะใส่เม็ดอันที่เป็นอันง่ายๆอะ
อ่า
อันนั้นตลอดเพราะว่า อาบน้ำออกข้างนอกนู่นนี่นั่นเราก็คือจะใส่อันนั้นตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ต้องระวังตัวมากเนาะ
ใช่ไม่ได้ต้องระวังตัวมากก็เลยใส่เป็นอันนั้นตลอดแต่เขาบอกว่าเขาอ่ะไม่ได้เป็นคนแบบให้แหวนแต่งงานจากจากด้วยน้ำพักน้ำแรงของเขาเป็นเงินของพ่อเขา
อืม อ่า
เขาเลยอยากจะให้แหวนแต่งงานอ่ะที่เป็นแบบด้วยน้ำพักน้ำแรงของเขาเอง
อ่าในโอกาสครบ
แล้วทำไม
ก็ใช้เวลาเก็บเงินอยู่แปดปี
รอบแปดปีไปเลย แปดปี
อันนี้มันแสบตากว่าแหวนแต่งงานว่ะ
เออ
ใหญ่กว่า
อะไรผมมันอะไรติดอีกแล้วนะกี้
ไอ
แล้วทำไมวันนั้นเขาไม่เอามาให้เองอ่ะเขาให้ผู้กองไอเอาเป็น
ผู้กองไอซ์เขาเป็นเป็นเอ่อคนหาเขาเป็นคนช่วยหาคือผู้ชายเนาะก็จะแบบว่าไม่ได้รู้ว่าต้องแบบอะไรยังไงแต่พี่แต่พี่ไอซ์อ่ะเขาชอบคือเขาเป็นคนชอบเพชรพลอยชอบอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วเขาก็เลยเป็นคนช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
messenger
เออแล้วตอนเขาซื้อให้เรานี่คือเขาบอกเราก่อนไหมหรือว่าเขาปรึกษาไหมหรือว่าเขาแบบเอามาเซอร์ไพรส์เลย
เอามาเซอร์ไพรส์เลยเอามาเซอร์ไพรส์เลยแต่เราเราอะไรก็ได้อะเราแค่แบบเขาให้เราก็
อ๋อ แล้วตอน
happy ชอบหมด
ตอนนั้นยัง react กับเขาเป็นไงบ้างคะตอนที่เขาเปิดออกมา
ตกใจเพราะว่าเป็นสิ่งเดียวที่เราไม่คิดว่าเขาจะซื้อให้อ่ะคือแน่นอนสมมติว่าเราคิดว่าเขาจะซื้อเวลาที่แบบแฟนจะซื้อของให้ที่มันเป็นแบบชิ้นใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะส่วนมากมันก็จะเป็นของที่มันสามารถใช้ด้วยกันได้
เออ อืม อ่า
ของที่สามารถใช้ด้วยกันได้อย่างเช่นซื้อรถอ่ะซื้อนาฬิกามันแบ่งกันใช้มันจะอ่าใช่ส่วนกี้กี้รู้สึกว่าเออเขาก็รู้สึกคุ้มอ่ะที่แบบว่าอ่ะเขาเสียเงินไปแล้วเขาใช้ได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเขาน่าจะแบบ
เออ ซื้อของใช้ในบ้าน
ส่วนมากน่าจะเป็นอะไรอย่างนั้น
เออ
ก็เลยคิดว่า สิ่งเนี้ยไม่น่าจะเป็นสิ่งที่เขาจะแบบจะซื้อให้เราเลย
อืมคาดไม่คิดไม่คาดไม่ถึง
ไม่ใช่ไม่คิดเลยเพราะว่ามันแบ่งกันใช้ไม่ได้ <laughs> มันแบ่งกันใช้ไม่ได้แล้วก็ก็เลยคิดว่าไม่น่าไม่น่าจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบเซอร์ไพรส์แบบฮะ
เออ เออ
ซื้อให้เหรออะไรอย่างเงี้ยตอนแรกคิดว่าของปลอม
ได้เห็นวันที่ได้ย้ายย้าย
ตอนแรกนึกว่าของปลอม
ใช่ตอน
คืออะไร
นึกว่าเขา
แรกคิดเอามา
ของปลอมจริงเหรอ
แกล้งอ่
แกล้ง
อ่า
คิดว่าแกล้งคิดว่าแบบของปลอมหรือเปล่าแกล้งฉันเหรอ
า
อันนี้กี่กะรัตอะ
อะไรอย่างเงี้ย ก็แถบแถบนั้นล่ะค่ะ
อ๋อ สิบ
แถบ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 
แปดไม่ใช่หรอแปด
แถบแถบนั้นล่ะ
อ๋อเห็นบอกว่าวันนั้นได้มาก็คือย้ายไอ้วงที่อยู่นิ้วเดิมไปอีกนิ้วนึงเลย
แปดถึงสิบ
ย้ายเลย เก็บเลย โทษทีนะคะคุณพ่อ เก็บเลย แปดปีกี้ไม่ได้ให้เขาแบบเป็นแปดปีอะก็แบบคือที่จริงอะเราก็บอกเขานะบอกว่าเราก็ทำงานเราก็อยากจะให้ของคืนบ้างแหละอ่าแน่นอนเนาะเวลาแบบแฟนให้ของเราเราก็อยากจะให้ของคืน อะไรที่เขาชอบ เราก็แบบแอบมีแบบให้กรุบกริบแต่เราก็บอกว่าแบบพูดตรงๆเลยนะ ให้เท่านี้ไม่ได้หรอก
อ่า
เพราะว่าเราทำงานได้แบบว่ามัน
น้อยลง
มันก็ได้มันก็มีได้แต่อื้อหือมันก็ มันก็เราไม่ได้แบบมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เราไม่ได้มีเท่าเขาอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเราไม่ได้มีเท่าเขาเราก็บอกเขาตรงๆว่าเออเราก็เราก็ทำงานทุกวันนี้ได้ทำงานหาแบบเพื่อซื้อของให้คุณสามีนะคะไม่ใช่อะไร
อ๋อเหรอ
<laughs> ก็เราก็แบบอยากให้เขาคืนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราเราให้เขาเป็นอะไรครับ
ส่วนมากที่ซื้อนาฬิกาให้
อ่าเพราะมันเป็นมันเป็นเหมือนการลงทุนได้ด้วย
อืม ก็เขาชอบด้วยหนึ่งเลือกจากของที่เขาชอบหนึ่งแล้วก็เป็นการลงทุนด้วยนะแต่ก็ไม่ขายอยู่ดีอ่ะก็อย่าเรียกว่าการลงทุนเลย
เออ อืม เออเออ เออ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 
<laughs> ก็อ่าส่วนมากจะเลือกเป็นของที่เขาชอบค่ะ อืม
เอาที่ผมเขาตา
ไร
เข้าตาเข้าตาบ่อยจังอ่ะ เฮ้ย
เออ
เปลี่ยนอ่ะ
ค่ะ
อ่ะดราม่าดราม่า
กับเรื่องราวที่กับเรื่องราวที่ผ่านมาเรื่องดราม่าตรงนี้เรา
ค่ะ
คนสุดท้ายแล้ว
ยังไงบ้าง
เออเหลือคนท้ายแล้วที่ออกมาพูด
ใช่ ก็สำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นเนาะกี้อยากจะบอกว่าสำหรับคนที่ดูรายการเพื่อนใหม่แล้วรู้สึกไม่สบายใจรู้สึกไม่ happy นะคะกี้ก็ต้องขอโทษสำหรับคอนเทนต์ที่เราอาจจะอุ๊ยโทษทีเราอาจจะคิดน้อยเกินไปหรืออาจจะแบบไม่ได้ดูให้แบบถี่ถ้วนไม่ได้สกรีนกันอย่างดีมากพออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องขอโทษแต่ส่วนในเรื่องของกี้อ่ะกี้ก็ เหมือนที่กี้ลง ไอ จี อะเนาะเหมือนที่กี้ลง ไอ จี ขอแบบพูดตรงนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งเลยแล้วกันว่ากี้ไม่ได้พูดถึงเบลล่า
อืม อืม
แล้วตัวกี้เองกับเบลล่าเองก็คือไม่เคยมีปัญหากัน
ค่ะ
ทั้งในอดีตและปัจจุบันเราไม่เคยมีเรื่องกันไม่เคยทะเลาะกันไม่เคยมีอะไรกันเลย
อืม เออ
ก็เลยอยากจะบอกว่าไม่ได้เกี่ยวกับเบลล่าเลยที่ที่ที่กี้แชร์คือคือกี้แค่ไม่ได้คิดที่จะแบบมาทำร้ายใครเนาะแล้วก็ไม่ได้คิดที่จะมาแฉใครด้วยเราแค่พูดถึงประสบการณ์ที่เราเจอก็เหมือนบุคคลคนนึงอะค่ะว่าแบบว่าเราเอ่อในชีวิตนี้เราเจออะไรมาบ้างมันก็ต้องเจอทั้งคนดีทั้งไม่ดีทั้ง มันมันเป็นปกติของชีวิตคนคนนึงอะไรเงี้ยเราก็แค่แบบมาเล่ามาแชร์ให้ฟังว่าเราเคยเจออะไรบ้างแต่อย่างที่บอกว่าเราอะไม่ได้คิดที่จะทำร้ายใครเพราะว่าเราก็ไม่ได้บอกใบ้อะไรเลย
เออ
เราไม่ได้เราไม่ได้บอกใบ้ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
อ่า
เราไม่ได้บอกใบ้ว่าอายุใกล้เคียงเราเราไม่ได้บอกใบ้ว่าเขาทำอาชีพอะไรเราเราไม่ได้บอกใบ้อะไรเลยเพราะว่าเราก็ไม่ได้อยากจะ
เราก็ไม่ได้ชี้นำว่าเป็นใคร
เราใช่ใช่เราไม่เราเราเราไม่อยากจะชี้นำว่าเป็นใครแต่เราก็แค่เราก็แค่เล่าว่าเออเราเจออะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถามว่าทุกวันเนี้ยเราก็เราก็
เออ ไม่เลยอ่ะเขาก่อนนะ
แป๊บนึงนะพี่อาร์ไปบอกให้ดังขึ้น
ข้างหลังอ่ะ
ตอนนี้ฟังกี้ไม่รู้เรื่อง
ประมาณสามร้อยแปดสิบแปด
ไม่ไม่พี่อาร์ไปบอกให้ดังขึ้น
อ่ะอ่ะ ต่อต่อแล้วตอนตอนนี้คือกี้ได้มีโอกาสได้แบบต่อสายตรงหรือคุยกับเบลล่าโดยตรงหรือยังว่าเอ้ยขอโทษนะ
อ่ะ ต่ออ่ะ
ค่ะ
ที่ทำให้เบลล่าโดนพาดพิงอะไรอย่างเงี้ย
คือที่จริงตัวเบลล่าเองอ่ะเขาก็รู้อยู่แล้วว่า
เออไม่ใช่เขา
ว่าไม่ได้เกี่ยวอะไรใช่ว่าว่าสิ่งที่กี้พูดอ่ะมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาเพราะอย่างที่เราบอกว่า เอ่ออยู่กันแค่สองคนแล้วเบลล่าก็รู้อยู่แล้วว่า เราไม่ได้แบบ ไม่ไม่เคยไม่ได้เคยมีเหตุการณ์อะไร อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถามว่าก็เราก็มีส่งไปบอกเขา
เออ เออกังวลใจไหมกี้ว่าแบบว่าพอมันเป็นเรื่องราวเราโดนพาดพิงโดนโยงอะไรแบบนี้อะไรเงี้ยเราจะมีปัญหากับเพื่อนในวงการหรืออาจจะมองกันผิดไป
คือที่จริงของของกี้อ่ะของกี้ส่วนตัวกี้รู้สึกว่ามันแทบจะโยงอะไรไม่ได้เลยเพราะว่ากี้ไม่ได้บอก
อืม บอกไป
กี้ไม่ได้บอกใบ้แล้วมันเป็นเรื่องที่รู้กันอยู่แค่สองคน
เออ
ใช่ก็เลยคิดก็เลยก็เลย
เรื่องที่พอโพสอะไรเงี้ยคือเราไม่อยากให้คนเข้าใจผิดมาก
ใช่คือคือคนอ่ะเข้าใจผิดเยอะเข้าใจว่ากี้อ่ะพูดถึงเบลล่า
อืม อืม
กี้ก็เลยวันนั้นก็เลยแบบตัดสินใจลงไปเลยเพราะว่าไม่ใช่ก็คือก็คือไม่ใช่อ่ะ
เออ
ใช่บางคนก็บอกว่าแบบไม่ทันแล้วบอกไม่ใช่ไม่ทันแต่ว่ามันไม่ใช่จริง
เออ
ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ถ้าใช่เราก็จะบอกว่าใช่อะไรอย่างเงี้ยเรา
เออ
แต่ใช่แต่ว่าเออ
ถ้าใช่เราก็จะไม่ปฏิเสธก็จะเงียบๆไป
ใช่แต่ว่าไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ไม่ใช่จริงๆอ่ะอันนี้คือแบบยืนยันว่า
เออ
ไม่ใช่จริง
แต่พอแต่พอในเทปมันนอกจากคำถามที่มันมีคำถามฝั่งของมิวกับใหม่คนก็เลย
เออ
ๆค่ะ
ไปมัดรวมกันว่ามันคืออีเวนต์เดียวกันหมด
ใช่คนคนอาจจะคิดว่าเหมือนแบบว่าเราพูดถึงเรื่องเดียวกันแต่ว่ามันเป็นคนละเรื่องหรือบางคนอาจจะไม่ได้ดูเทปเต็มๆอะไรอย่างเงี้ยดูที่แบบตัดมาเพราะว่าคำถามของกี้อยู่ท้ายๆเลย มันมันคนละคำถามที่แบบ
คนละ part
มันคนละ part คนละคำถามแยกกันอย่างชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่พอกลายเป็นประเด็นแล้วกี้เครียดไหมเพราะว่าถ้าจะโดนคอมเมนต์จากแฟน
คือเราก็ถามว่าเครียดไหมเราก็เอ่อเสียใจที่คนเข้าใจผิดนะเนาะเสียใจว่าคนที่เข้าใจว่าคนเข้าใจผิดคิดว่าเราแบบว่าเอ่อคิดร้ายกับเขาหรือว่าแบบจะมาแฉคนอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเจตนาเราไม่ได้มีเจตนาที่จะมาทำร้ายใครหรือจะมาแฉใครหรือจะมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างที่บอกว่าเราก็เราก็มนุษย์คนหนึ่งอะเนาะเราก็มีการแบบ
อืม อืม
พูด เอ่อแล้วมันเป็น คือกี้รู้สึกว่ามันเป็นประสบการณ์ของกี้
ที่เจอมาจริง
ที่ใช่ที่ที่กี้เจอมาจริงๆถึงแม้ว่าในอดีตเราอาจจะเสียใจกับมันแต่ปัจจุบันเราก็แบบเราก็ไม่ได้เออเราก็ปล่อยผ่านไปแล้วเราก็แค่แบบมาแชร์ให้แบบเพื่อนๆหรือคนอื่นๆฟังว่าเออแบบเราก็เจอนู่นนี่นั่นมานะอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แบบว่า อยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบว่าเราก็รู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นเรื่องของเราเราเราไม่ได้เอาเรื่องของคนอื่นนายกนายขอหรือแบบป้าข้างบ้านมาพูดเมาอะไรอย่างเงี้ยมันคือเรื่องของเราแล้วและอย่างที่บอกว่าเราอ่ะไม่ได้ ไม่ได้
ๆชี้นำ
ชี้ใช่เราไม่ได้ชี้นำเลยแล้วเราก็ค่อนข้างมั่นใจว่ามันแทบจะแบบ มันแทบจะไม่สามารถโยงไปได้เพราะว่าเราไม่ได้ เราไม่ได้ใบ้อะไรเลยอะเราไม่ได้ระบุอะไรเลยอย่างที่บอกค่ะ
ระบุว่าเป็นใคร อย่างน้องใหม่เองเขาก็บอกว่าเขาเขาส่วนหนึ่งคือเขาดีใจมากว่าแบบเพื่อนที่ร่วมแก๊งวันนั้นที่ถ่ายด้วยกันคือทุกคนแบบว่าค่อนข้างเข้าใจเพราะเขาก็กลัวว่าเป็นความผิดเขาที่แบบเอาคอนเทนต์นี้มาลงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ก็เขา
เออ
ใช่เขาก็เขาก็ เขาก็เครียดคือเขาอะเสพ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอะเสพโซเชียลเสพโซเชียลเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คอมเมนต์ อืม
เอ่อถามว่าเราดูไหมเราก็ดูนะแต่ถ้าพอแบบถึงจุดหนึ่งที่มันแบบ ที่เราไม่สามารถทำอะไรได้อะไรเงี้ยเราก็คือเราเข้าใจแล้วเราก็ยอมรับ ในสิ่งที่เกิดขึ้นเราเข้าใจมากๆเลยไม่ได้เข้าใจอย่างที่บอกว่าถ้าแบบคนที่แบบเข้าใจผิดคิดว่าแบบว่าเราพูดถึงเบลล่าหรือว่าแฟนคลับเขาที่แบบไม่พอใจอะไรเงี้ยเราวันนี้เราก็แบบอยากจะขอโทษด้วยเหมือนกันนะว่า
อืม อืม
คือนอกจากว่าจะไม่ใช่แล้วเราก็ขอโทษที่อาจจะแบบทำให้แบบรู้สึกไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออหลังจากที่มันมีไวรัลออกไปแล้วเงี้ยค่ะกี้เพื่อนๆหรือผู้ใหญ่ในวงการหรือในคนในช่องเงี้ยโทรมาหาเราเยอะไหม พอคนมันแบบไปเดาว่าเป็นคนนั้นแน่เลยคนนี้เป็นเหตุการณ์นั้นแน่เลยเป็นเหตุการณ์นี้อะไรเงี้ย
คือถ้าเพื่อนที่สนิทสนิทแบบสนิทจริงๆอ่ะก็จะรู้อยู่แล้วเพราะอย่างที่ในในนู้นก็มีบอกอยู่แล้วว่าเราอัดเสียงอ่ะเราอัดเสียงแล้วก็แบบมีแบบคือเอาตรงนะที่อัดเสียงนะไม่ได้เพื่อที่จะแบบว่า
อืม เออ ดิสเครดิต
มา discredit หรืออะไรแต่ว่า มันเป็นเรื่องที่เราไม่คิดว่าเราจะเจอกับตัวแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยเราอยากจะอัดเสียงเอาไว้เพื่อที่ว่าเราจะได้เก็บไว้จำอ่ะว่าอ่าในวันที่อยู่กันสองคนเขาไม่ได้น่ารักกับเราเพราะฉะนั้นในวันที่แบบว่าเวลาผ่านไปกี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าคนอื่นเป็นหรือเปล่าแต่กี้อ่ะเป็นคนที่พอเวลาผ่านไปแล้ว
เออ
คนคนนั้นมาแบบเป็นยังไง
อ่า
เฮ้ ยทำดีกับเราอ่ะแล้วเราลืม
เออ เออเออเออ
แล้วเราลืมอัดไว้อ่ะเพื่อที่จะเตือนสติว่าอย่างโง่แล้วโง่อีกอย่างโง่ซ้ำโง่ซากใช่
เออ เออเออ
เพราะว่าเรา มัน
เข้าใจว่าเวลาสมมติว่ากี้จะสมมติจะ
ใช่
เล่าให้คนอื่นฟังแต่คนอื่นหาว่ามาแต่งเรื่องอีก
แต่ว่าเราอ่ะไม่ได้เราคือนอกจากเพื่อนที่สนิทจริงๆแล้วเราก็ค่อนข้างที่จะไว้ใจว่าเออเพื่อนเราแบบไม่ไปพูดต่อไม่ไปอะไรต่อแต่ว่าเราเองก็ยังไม่เชื่อหูตัวเองเหมือนกัน
ไม่ได้ไม่ได้
อืมอืม
เราถึงขั้นต้องแบบว่ามาเปิดฟังอีกทีนึงว่าเอ๊ะฉันเข้าใจในสิ่งเดียวกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วเราหัวเดียวเราก็ไม่ไหวเนาะเราก็ต้องให้เพื่อนมาแบบมาช่วยดูว่า
วิเคราะห์
วิเคราะห์หน่อยช่วยช่วยวิเคราะห์หน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
อืม
เจตนาการอัดเสียงแล้วตอนนั้นแต่ว่าเราไม่ได้มีเจตนาที่จะอยากเอามาแฉ
ใช่
อะไรหรือแบล็กเมย์ไม่ใช่
มันพี่มันเรื่องมันผ่านมาจะสิบปีแล้วถ้าสมมุติว่าไอ้นั่นน่ะเราก็คงแบบว่าอ่ะใช่แต่ว่าอันนี้คือคือ
เรายังร่วมงานหลังจากอัดเสียงเราร่วมงานกับเขาต่อไหม
อะไรนะคะ
พอเราอัดเสียงเสร็จหลังจากนั้นเราก็ยังร่วมงานกับเขาต่อ
คือที่จริงอ่ะหลังจากนั้นอ่ะเราก็มีแบบร่วมงานหรืออะไรอย่างเงี้ยแหละแต่ว่าเราอ่ะรู้สึกว่าพอเหมือนเราเหนื่อยอ่ะเราพูดตรงๆเลยนะเราเหนื่อยเวลาที่แบบข้างหน้าแบบ
หน้าอย่างหลังอย่างอืม
อืมเป็นหน้าเออแล้วแล้วพอแบบลงจากเวทีแล้วมันเป็นอีกอย่างนึงหรือแบบพอไม่มีคนอยู่กันสองคนแบบเป็นอีกอย่างนึงอะไรเงี้ยเรารู้สึกเราเหนื่อยอ่ะเพราะว่าชีวิตจริงคือในชีวิตเราเล่นละครก็แบบ
เออ อย่างหนึ่ง เหนื่อยอยู่แล้วเป็นคนอื่นอยู่แล้วเนาะ
แค่แค่เล่นละครก็เป็นคนอื่นมา
เออ
ในวันที่ไม่เล่นละครอ่ะขอเป็นตัวเองบ้างเถอะอะไรอย่างเงี้ยเลย
เขาจิ้มหนูไหมพี่กี้
<chuckles>
ก็ก็คือไม่สนิทใจ
ไม่หนูบอกแล้วไงว่าไม่ใบ้ไม่ชี้นำไม่ใบ้ไม่พูดวันนี้จะไม่พูดอะไรเยอะแล้วนะเดี๋ยวหลุดไม่ได้
เออ ไม่ชี้นำ เออ
แต่คลิปยังอยู่ใช่ไหมคลิปเสียงยังอยู่ใช่ไหม
คลิปคลิปเสียงยังอยู่ใช่ไหม
เราก็เก็บไว้เตือนสติตัวเองค่ะ
ช่วยวิเคราะห์ไหม
ไม่ช่วยพี่พ่อเนี่ย
พี่จะไม่ พี่จะไม่บอกใคร
หวังดีกับเราเฉยเฉยเลยอ่ะ
การการที่ออกมาพูดตรงเนี้ยคนก็จะไปแบบ
อืม
พูดอีก
พูดอีกแล้วว่าคนนั้นคือใครอ่ะ
บอกเขามาแจ้งให้ทราบว่าไม่ต้อง
ไม่มีทางไม่คืออย่างที่บอกกี้ไม่ได้ใบ้อะไร ไม่ได้บอกเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายหรือเป็นเพศไหนอะไรยังไงกี้ไม่ได้บอกว่าอายุเยอะกว่า อายุเท่ากันหรืออายุน้อยกว่า หรือทำงานอะไรเราไม่ได้บอกเลย เพราะฉะนั้นมันมันมันกว้างมาก
มันกว้าง
มันกว้างมาก
แล้วกี้อยากยุติดราม่านี้ไงหรืออยากจะบอกอะไรคนที่เสพข่าวนี้หรือเขากำลังสนุกกับจอยกับดราม่านี้ไหม
พอเถอะ พี่เพราะเพราะอย่างที่บอกว่ากี้ไม่ได้ไม่ได้มีเจตนาที่จะแบบว่า
เนาะให้มันจบ
อยากจะแบบ อยากจะอยากจะคิดไม่ดีกับใครอะไรเงี้ยเราแค่เล่าประสบการณ์ว่าเราเจออะไรมาบ้างเหมือนแบบเหมือนเราระบายกับพี่อ้อยพี่ฉอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เออ
แบบ นึกออกใช่ไหมคิดว่าทุกคนอะทำงานมันก็ต้องมีแหละอ่ะมันก็ต้องมีบ้างว่า
เออแล้วเรื่องราวชีวิต
บอสไม่ดีเพื่อนร่วมงานไม่น่ารักอุ้ยคนนั้น take มันมันมีในทุกวงการอยู่แล้ว เราก็แค่แบบ พูดในสิ่งที่เราเจออะไรอย่างเงี้ย
แล้วหลังจากนี้มันทำให้เราไม่เป็นตัวเองไหมพี่ถ้าหลังจากนี้เราต้องถ่ายคอนเทนต์หรือแชร์ประสบการณ์อะไรอีกอะไรอย่างเงี้ยมันทำแบบกลัวหรือคิด
เราก็จะระมัดระวังมากขึ้น
สารตะ อืม
เราก็จะระมัดระวังมากขึ้น เพราะว่าเราก็เข้าใจ มันก็ถือว่าเป็นการสอนเราเหมือนกันว่าบางทีมันก็อาจจะไม่เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ใช่ ก็ถ้าถ้าถ้าไม่ happy เราก็ขอโทษด้วยจริง ๆ ค่ะ
ก็ขอให้ผ่านไป เนาะให้จบเนาะ
ใช่เพราะเราไม่ได้ไม่ไม่ได้คือทุกคนที่ไปร่วมรายการวันนั้น
โอเคค่ะ
ไม่ได้มีใครมีเจตนาไม่ดีเลย
ไม่ดี
ใช่
เออโอเคขอบคุณค่ะ
อืม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ